ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวอำเภอทุ่งสงที่เคารพรัก ในวันที่ 16 ถึง 18 กรกฎานี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรวมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักเรียนในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 14 จังหวัดภาคใต้ ซึ่งทางเทศบาลเมืองทุ่งสงได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นและจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้เทศบาลเป็นเจ้าภาพ จัดวิชาการงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคใต้ ประจำปี 2565 ทุ่งสงสวรรค์บนดินวิชาการ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นเจ้าภาพที่ดีให้การต้อนรับลูกหลานของท้องถิ่นทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ที่จะเป็นตัวแทนมาคัดเลือกที่ทุ่งสง เป็นตัวแทนของภาคใต้เข้าแข่งขันระดับประเทศ ซึ่งทางเทศบาลเมืองทุ่งสงก็ได้รับเกียรติจัดเช่นเดียวกันในวันที่ 30 กันยายน ถึงวันที่ 7 ตุลาคมนะครับ ดังนั้นสองงานนี้พ่อแม่พี่น้องต้องให้การต้อนรับและให้สมเกียรติในการที่เป็นเจ้าภาพ โดยเฉพาะการรักษาความปลอดภัย การให้ความสะดวก ความร่วมมือ และสิ่งสำคัญที่สุด การบริการ สถานบริการต่างๆ นะครับ และก็โดยเฉพาะร้านอาหาร ร้านค้าเนี่ย เข้าใจครับว่าขณะนี้สินค้าราคาแพงขึ้น ดังนั้นต้นทุนจะสูงขึ้น แต่ช่วยกรุณารักษาระดับมาตรฐานและก็คุณภาพนะครับ ให้สมกับราคาที่ท่านกำหนดไว้ในการจัดการค้าขายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่พี่น้องนะครับ ได้ให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลเป็นอย่างดีในการจัดการแข่งขันวิชาการครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ และก็พี่น้องลูกหลานของท้องถิ่นทั้ง 14 จังหวัดเนี่ยจะมาอยู่ในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงนะครับ และก็รอบๆ นอกของอำเภอประมาณ 10,000 คนนะครับ ใน 3 วันนี้ จึงขอให้ทุกท่านเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ